เฮาก็ฮู้ประวัติบ่หลายเนาะนี่เด้ทุกคนยังฝายอยู่ นี่เด้ฝายนี่ เด้ ไปลุ้นนำกันเนาะ อาจจะบ่ค่อยเว้าหลายปานใดเนาะทุกคนเนาะเฮา บ่อยากเว้าเกินหั้นนะ นี่เป็นเรือนครัวเนาะทุกคนเนาะอยู่บ่อนนี้จะเป็นศาลบ่อน
บ่อนใดว่าเขาผูกคอตายมันบ่อน นี่เนาะทุกคนเนาะที่เขาผูกคอตาย
บ่ไหนบ่ไหน บ่ไหนฮะ
นี่นี่นี่ นี่แหละ มันเรียงกันเลยเนาะ
แต่บ่มีเสือกเนาะ
เอออันนี้เสือกอันนี้
โอ้
ยังยากมีเสือก ที่เขาผูกคอตายซาแม่ลูกเด้
เห็นว่าเขา เรือนไผเนาะทุกคนเนาะ อู้ติบข้าวทุกคนฮะ
บอล
ติบข้าวยังอยู่ฮะ
นี่คือมีโทรทัศน์เนาะมันเก่าที่เขาไปป้าไว้
ป๊า
นี่ก็ข้างในเฮือน เขาเลยวะ
บ่ โอ้นี่โทรทัศน์เก่าทุกคนนี่ คนโอ้ยังมีมุ้งอยู่ นี่เก่านี่แต่ก่อนนี่ สบายดีพี่น้อง ครับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องปอกปลายเบิดสุขุทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพอกับสองบ่าวทิง Channel คือเก่าทุกคนเนาะ นี่ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเพื่อนร้อนอยู่นี่เนาะ โตเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว หลายปีเนาะ เพราะว่าบ่มีคนมาเฝ้าเลยนะสวนกาแฟนี่เห็นบ่ ตอนที่หนึ่งมันเป็นบริษัททุกคนเลย มันเป็นบริษัทเก่าเขาแต่โดนมีคนเสียชีวิตเลยเขาบ่เซารักษาเลยนะมันร้อน เราก็ได้มีโอกาสมา ที่ทางเป็นเปื้อนนี่ เออเป็นหกเบิด คันไฟบ่ไหม้โอ้หกเบิดแล้วท่านี่ บางทีกาแฟก็ดกอยู่ กาแฟก็ดกขนาดบ่มีคนนั่นได้นี่
มีคนเฝ้าเนาะบ่มีไป
ไปเราก็สิไปเบิ่งกันเนาะ
ย่างไปเด้อ บ่ตายเด้อ
นี่ก็เป็นศาลของเราเนาะศาลเก่าแต่โดน เฮ้ย พอเขามาถ่ายได้เด้อ แต่กี้หั้น เขามาอยู่นี่หลายคนทุกคนเลย แต่มันเกิดเหตุแนวนั้นเลยเขาเข้าอยู่เลยกะเพบริษัทนี่เขาเช่ารักษา ไผมาเฝ้าให้ก็อยู่บ่ได้เนาะก็เลยเสื้อเก่าทุกคน เสื้อเก่าเห็นเนาะพวก เฮาก็รู้ประวัติบ่หลายเนาะนี่เด้ทุกคนยังฝายอยู่ นี่เด้ฝายนี่ เด้ ไปหนึ่งอยู่นี่เป็นบริษัทเนาะทุกคนเนาะ ไปหนึ่งอยู่นี่มีสองหลังโอ้ตัวนั้นมันล้มแล้ว ตัวอยู่หลุม เพราะเขามีคนเสียชีวิตนะทุกคน แล้วมีไฟมาอยู่เลยนี่กะเพเขาก็ปล่อย ป้าบ่ได้รักษาจั่งซี้เลยมีแต่เขามาตัดหญ้าเทื่อเดียวพอ แต่ละปีเขามาเก็บ ไปลุ้นนำกันเนาะ เราก็บ่ได้เห็นดอกแต่ว่าเราก็ ไม่ค่า ตั้งกล้องเราทุกคนเนาะ มันสิล่มเนาะ โอ้หางแตน หางแตนทุกคน ซื้อเลขหลายเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นบอกว่ามีเครื่องมีหยังเลย โอ้ หอยงัวได้นี่มาเนี่ย ขอมาถ่ายหน่อยเด้อ นี่จะเป็นเฮือนครัวนะทุกคนเนาะเฮือนไฟ มันยังเป็นโฟมมันอยู่ทุกคนเนาะ ก็คือ สีสเปรย์แดงทุกคนนะ ตัวเสียวแต่ว่า บ่มีคนอยู่เลยทุกคนนะ พอเวลาฤดูเก็บ เกี่ยวเนาะลูกหลานเขาจั่งสิมาเอา มาเก็บกะเพ นี่เดิเป็นครัวเนาะนี่เนาะ อาจจะบ่ค่อยเว้าหลายปานใดนะทุกคนเนาะเรา บ่อยากเว้าเกินหั้นนะ นี่จะคือจะเป็นโรคไก่ไปจักนี่ นี่กกอิหยังวะทุกคนนี่ อู้ถากิน ฝนตกทุกคนโอ้ย อันนี้คันไดเก่าเด้นี่ นี่เป็นเรือนครัวเนาะทุกคนเนาะอยู่บ่อนนี้จะเป็นศาลบ่อน ที่เขาเจ้า อิหยังวะเขาเอิ้น ล้างถ้วยล้างจานนี่เป็นเรือนครัวเนาะ เบิ่งติ นี่ไฟยังมีอยู่สายไฟนี่ มีไฟก็บ่มีฝนเนาะเพราะว่าบ่มีคนอยู่นะ เอื้อ ตกเอื้ออะไรทุกคนเอ้ย
นี่จัดไปทางคนเดินเนาะ ทางนี้ตอนนี้ตอน
ฝนมันก็ตกเนาะทุกคนเนาะเราลองขึ้นมาซะ นี่เนาะทุกคนเนาะจะเป็นฝายนะทุกคนเนาะฝายเก่าแต่โดน แต่นะ
มาสู้คนนี้เขา ง่าย
ที่ว่าจะมีคนอยู่เอ้ย
อุ้ยเสียวเว้ย
<laughs> ที่ฝาย
เสียวเลยเว้ย
<coughs> เอาเสียวแล้วมีประวัติเด้
นะ
พี่จะเบอร์โอ้ซื้อเลขเด้อทุกคนนี่เด้อ
ซื้อเลย
ซื้อเลขเด้อมันที่ถือเด้อนี่เด้อไฟเบิ่งนี่
โต๊ะข้างในเฮือนก็ยังดีเนาะ นี่มีโทรทัศน์เนาะมันเก่าที่เขาไปป้าไว้
อ๋อ
นี่ก็ข้างในเฮือน เขาเลยวะ
บ่ โอ้นี่โทรทัศน์เก่าทุกคนนี่ คนโอ้ยังมีมุ้งอยู่ มีมุ้งมีหยังอยู่เนาะ เดี๋ยวเราสิลองยืนไป
<laughs> ยืนไป
ถ่าย บ่ได้เว้ย
ผมเอาคลิปไปออกจริงบรรยากาศลงไปทุกคนเอาไปถ่ายเรื่อง หลอกทุกคนเนาะ วันนี้ก็เป็น
ทุกคน เสือเนาะมันหมุนหมดแล้ว
เครื่องไฟเนาะที่เขาไว้ดังไฟเฮ็ดกินเนาะ
กำลังหาปีทุกคนเอ้ย
บนไหนว่าเขาผูกคอตายมาอีกวัน นี่เนาะทุกคนเนาะที่เขาผูกคอตาย
บนไหนบนไหน บนไหนฮะ
นี่เลยนี่ นี่แหละ มันเรียกกันเลยเนาะ
แต่บ่มีเสือกเนาะ
เอออันนี้เสืออันนี้
โอ้
ยังยากมีเสือ ที่ก็ผูกคอตายซาแม่ลูกเด้
เห็นว่าเขาอันนั้นเด้เขามัดเป็นอันนั้นเนาะ
เออ เออ โอ้ย
จะตื่นเลย
โอ้ย เสียว
<laughs> มันเฮ็ดเองก็ตื่นเองทุกคนเอ้ยนี่
ตกใจ
ไปเบิ่งเบิ่งเพิ่นไผก่อน
คนก็มีหมกเนาะ
นี่ทุกคนเทือนไผ
เสียว
เทือนไผเนาะทุกคนเนาะ
ถ่ายแต่เบื้อง นอกประตูเนาะให้ทุกคนเบิ่งเนาะแต่บ่ทิงบ่กล้าเข้าไปเนาะ
โอ้ตัวนี้จะเป็นอันนั้นนี่ ตุ่มนกบ่หรือว่าตัวเขาย่างซี้นบ่
เพราะว่ามันเสียวทุกคน
อู้ติบข้าวทุกคนครับ
ตอนนั้นบ่
ติบข้าวยังอยู่
คอตายเนาะสามแม่ลูกเนาะ
ติบข้าวยังอยู่
บ่ทิงบ่กล้าเข้าไปบ่ทิงเลยไปถ่ายอยู่บนประตูเนาะทุกคนเนาะ สภาพข้างในก็ยังดี
บ่วงสายไฟนี่
เป็นไง ทางแมงมุม
เด้ติบข้าวฮะ ติบข้าวยังอยู่เด้อหั่นฮะ
ไป มันไปสิกะไปไข่เว้ย
ลองติ
บ่นะ
<laughs>
เสียวขนาดนี้
นี่ตั้งโต๊ะกินข้าวเพิ่นนะทุกคนเนาะ
อืม ยังเมิดเนาะ
แต่เราบ่รู้ว่าสาเหตุใดที่เพิ่นเฮ็ดแนวนั้นเนาะ แต่เราเคยมาตั้งแต่พู้นแต่ใหม่ๆพู้นเนาะเราผ่านมาเนาะ
เออ
ว่าหว่างนั้นมันบ่เสียวนะเราเลยมา
ตั้งแต่5 ปีหลังแม่นบ่
5 ปีหลัง พอลูกหลานเขาก็ขึ้นสามารถขึ้นได้เราเลยขึ้นเลยเนาะแต่เราจะบ่เกินหั้นนะ
เออ เป็นถึงนะ มื้อนี้เป็นฝนตกเนาะ ฝนตกก็แห้งอะลี เฮาย่างมาว่าพิงแล้วพุ่นก็ มันเปียกหมดเนาะ สิไปยืนนี่วะ
อยากมาตั้งกล้องไว้จั่งซี้เด้ ตอนกลางคืนเนาะทุกคนเนาะ
มันเสียวเว้ยโอ้
ตั้งทางหน้านี่เลยโลด
บ่กล้าตอนกลางค่ำ โอ้เหล็กเด็ดทุกคนเนี่ย เหล็กเด็ด
มีช่องหยังนี่ มันจะบ่จับมั่วซั่วนะทุกคนเนาะ
ปุ่น ทางแมงมุมเนาะ มันเกาะนะแก้วเนี่ย
มีมุ้งมีสากโทรทัศน์โทรศัพท์รุ่นเก่าเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ตู้เย็นบ่ตู้หยังวะ
ตู้เย็นตู้เย็น
บ่แม่น
แม่น
ตู้ใส่เครื่องตู้ใส่ ถ้วยบวงประมาณนั้น
ใส่
เห็น
นี่เนี่ย
แล้วก็เสื้อเก่าเนาะทุกคนเนาะ
โอ้
เสื้อเก่า
เสียงหยังวะ
มีหยังนะ มึงร้อนเอง
แบบฮือๆนะ เดี๋ยวไว้เจอของดีนะฮะเว้ยว่ะ
อย่าได้ บ่อยากเจอได้ทุกคนเนี่ย
อย่าว่าได้
นี่ทุกคนนี่เด็กเด็ดนี่อิหยังวะกขข้องอจอ
โย งงเว้ย
<laughs> เป็นงง
งง
<laughs> สุดท้ายเป็นงงแล้วกันนะ นี่เบอร์ทุกคนเลย เราจะเป็นเบอร์ไพ่นะทุกคนเนาะ ไพ่ใดก็เอาเด้อขอบ่เอานำ
ทำยิดว่าสิบ่ขึ้นมาเนาะ
<laughs> เลยฝนตกเลยขึ้นเนี่ย
ขึ้นคือเก่าฝนตกนะ เอาอยู่นี่ก็ฝนตก ได้ขึ้นมาเฮือนคือเก่าเนาะ
เขาก็ว่าเขาเห็นนั่นเห็นนี่อยู่เบื้องนั้นนะทุกคนเลย แถวนี้ต้องแม่น แถวนี้ก็แม่นตาย้านขนาดเลยทุกคนแต่เราบ่มาเนาะกลางคืนเนาะถึงสิให้เรามาสิจ้างเราเท่าใดเราก็บ่มาเนาะกลางคืนเนาะ
สิจ้าง10 ล้านก็ยังยอม
เออ
10 ล้าน20
10
ล้านก็ยังยอม
50,000ยังบ่มานะ
ยอมนะ
ขอแต่2,000นะเรายังสิมาคัน2,000
เสียวจริง นี่แม่นยังวะ
เบอร์โทร
เออนั่นนี่แบบนี้ หิวเนาะ
ใส่เบิ่งอะ
หิว ลงโยนก่อน
เฮ้ยคือมืดแท้วะ
นี่ เฮ้ย อิหยังวะ
อ้าวถูกต้องได้น้ำมันถึงหน้าจอ
แบบบางหนึ่งนี่นะ
โอ้เบอร์เขาเขียนหลายขนาดพู้น030472
ยังนี่แมงมุมตัวนี้
เออ
เลขออกแมงมุมแล้วมื้อแลงทุกคนเลยนี่ นี่แมงมุม
เลขเด็ดมีแต่เลขเด็ดทุกคนเลย โอ้นี่กระสอบยังไงเขามาเก็บมากระสอบยังนี่ อู้วีคนนี้ วีเก่าแต่ก่อนนี่ แต่โดนนะ
คันแถวอื่นนี่เขาลักแล้วเนาะ
หือบ่เหลือดอกนี่
เออ
แต่ว่าเขตนี้เขามาบ่ฮอดเนาะเพราะมันเป็นเขตบริษัทนะอ้อมบริษัท แต่ละบ่อนมีแต่อันนั้น ไปเนาะเราสิลงไปเบิ่งอยู่เกาะกลางอีกเนาะอยู่ลุ่มเนาะ
เพราะว่าอยู่เบื้องเทิงเนี่ยมันร้อนหลาย
อืมอยู่เทิงนี่
ขนลุกเลยมักหน้าเอาคืนบัดนี้
เออ <laughs> บักนาวขึ้น
เออ อีหลีนี่
เออ นี่ทุกคนนี่ฝายนี่ เนาะ
แต่ก่อนเขาก็ออมเฮือนเนี่ยตอนเขาได้เสียชีวิตลงมันตายเขาออมไว้
อืม
มีบ่สิก็สิลงอุ้ยคันไดก็ มันคือสิหักเนาะ โอ้เบิ่งติ คันได โอ้
อยู่เรือนอยู่ในแฮ่งคักทุกคนเลย ตัวพวกน้องๆข้อยมาอิหยังวะมันย่างลัดทางนั้นแหละมาอิหยัง ไปจุดต่อ มันว่าเห็นอยู่กระตูบตอนนั้นกระตูบน้อยๆดอกกระตูบน่ะส่ำกระตูบอันนั้นน่ะ แต่บ่รู้จักกระตูบหยังทุกคนเนาะ เรือนนี้ก็เป็นเรือนไม้เนาะทุกคนเนาะ คันว่าบ่เกิดเหตุแนวนี้โอ้กะเพแถวนี้งามโพด กะเพตามอันนี้ อาจจะบ่เว้าหยังหลายเนาะ ก็จะ เก็บความลับไว้ บ่คักนะเว้ามั่วซั่ว
ที่ว่าจริงก็
อยากให้ทุกคนเบิ่งเนาะ นะทุกคนเนาะ เราก็สิให้ทุกคนเบิ่งใหม่อีกเนาะ
มาตอนค่ำ เสียงแบบห้องเนาะ
ตอนแรกเนาะ
แบบทรมานนะห้องอะเนาะ ห้องโหยหวนนะแบบว่า มันเจ็บปวดนะในตนในโตอะ เขาห้อง คือได้ยินเสียงเด็กน้อยกับ
นี่ก็เป็นเสื้อเนาะทุกคนเนาะขาด
เสียง
หนูได้กัดครับ
บ่เทิงได้ยินเสียงเด็กน้อยกับเสียงผู้หญิงเนาะกับ เสียงผู้ชายเนาะแต่ว่าได้เสียชีวิตลง มันก็เป็น คลิปนี้ก็บ่าวกิ๊กก็ ขอลากลับทุกคนเนาะเพราะว่า มันเสียวเนาะมันย้านนำ
เป็นสุสานเนาะทุกคนเนาะเฮ้อบ่แม่น
คลิปนี้บ่าวกิ๊กก็
เป็นศาลพระภูมิเนาะ
สิขอลาไปก่อนเนาะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวกิ๊กแหน่เด้อคลิปนี้บ่าวกิ๊กขอลาไปก่อนเนาะ
โอ้ยใหม่สวย
สบายดี
เราจะบ่ไก่ยังหลายเนาะทุกคนเนาะ เพื่อนก็สิมุนเน่าเบิดแล้วบัดนี้
เบิ่งหูปมึงเบิ่ง
เดี๋ยวจะนั่นก็ อันนี้ เอามาถ่ายมุมนี้นะกิ๊ก ถ่ายมุมนี้นะ แป๊บนึง
เออว่ามุมเมืองนี้
ยังกะสิถ่ายหน้าปกให้บ่กิ๊กก่อนเนาะ เออจะสั่นเลยนะเวลาไปแคปเอางามกว่ากิ๊กเอ้ย
เออเอา
ของกูมืดเนาะของกูคักกว่า <laughs> แจ้ง
อัดวิดีโอ ของกูแจ้ง <laughs> แจ้งขนาด
เนาะของบ่กิ๊กแจ้งขนาดนั้นทุกคนเนาะ
<laughs>
ถ่ายหน้าปกก่อนเนาะก่อนนี้ ยามมาจะแจ้งนี่นะเออ นั่นแหละ เออคักแล้วเปลี่ยนท่าใหม่ อืม สุดยอดเลย <laughs>
สิเด้
เออ
<laughs> คือว่ะ
เออคือแล้วคักแล้ว
พอละ เบิ่งหูปมึงเบิ่งบัดนี้ มันต้องเฮ็ดปกหูปมึงนำเด้ มานำกู
เออเนาะ
มันเดียวมันก็คือ
สีเด้ยางมา
กูถ่ายเอามึง
เออแต่ทีหนึ่งกูยางสิเนาะ
เออ แล้ว
เออเอาใหม่เอาใหม่คักๆเบิ่งหา <laughs> ไป ทุกคนคลิปนี้เราก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ เราก็มาถ่ายเรือนโตมี ข่าวว่าผูกคอตายเนาะทุกคนเนาะหลอน เราก็มาถ่ายเบิ่งเราก็บ่ได้เว้าหยังหลายหลวงเนาะเรามีแต่ขึ้นไปเบิ่งหน่อยหนึ่งแล้วก็ ย่างเลาะเบิ่งอ้อมแค่นี้ เงียบแนวนี้เสียวทุกคนเอ้ย อ่ะคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อแล้วเรายังสิย่างเมือบ่ไกลๆหนึ่งพู้นรถจอดบ่ไกลๆหนึ่ง
บ่มีรถ <laughs> ย่างมา
เออ สุดสายตาพู้นจอด เนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนี่เด้อนี่ก็ สองบ่กิ๊ก Channel เนาะ
เบากิ๊ก Channel ทุกคนเนาะ
บอกซ้ำเติมแหละ
เดี๋ยวฝากไปกดติดตามเบากิ๊กหน่อยเด้อ FC เบาทิงเนาะ
ไปทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อว่าสิเฮ็ดหยังต่ออีกไป